อันนี้ผมก็ยอมรับว่าไม่มีใครทำได้แม้แต่ให้คนส่วนมาก พอใจอะทำได้ ซึ่งนี่คนอยู่รอบข้างนายกกับคนอยู่ข้างรัฐมนตรีเขามาให้อ่านในเม่นมั้งไหมว่าคนด่าแกขนาดไหนแล้ว คนด่าแกขนาดไหนแล้วนายกตอนเนี้ยคนด่ารัฐมนตรีคนด่าได้มึงอ่านหนังสือกันไม่ออกกันวันพื้น แต่ละคนน่ะ แล้วไอ้คนที่อยู่รอบข้างอะมึงประจบประแจงกันนักหน้ามึงมาอธิบายให้ฟังมั้งไหมว่าตอนนี้บ้านเมืองมันอยู่ผันปลือไอ้ได้ผันปลือชีวิตประชาชนวันนี้คนตายกันวันหนึ่ง40-50 คนต่อวันต่อวันต่อวันเนี่ยมึงไม่รู้สึกรู้ซ่าได้กันเลยหยัดปลอม โอ้ตายโอ้งเลย แล้วถ้าเป็นยาสู้มั่งอ่ะ มันไม่ไหวอ่ะ โอเคเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบ ใครสร้างหรือใครทำขึ้นมาโอเค เรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบ คนติดอยู่ในประเทศเราเข้าใจได้เข้าใจได้ครับแต่วิธีการจัดการวิธีการดูแลประชาชนน่ะ มันควรจะดีว่านี่ไหม ซึ่งไม่ใช่โทษตัวเองนะโทษแต่คนอื่นพี่ผมเอาจริงๆผมไม่เคยแล่งเรื่องนายกนะ เวลาออกมาแล่งแล้วแล่งแต่เรื่องคนอื่นพี่โทษคนอื่นพี่ โทษคนนั้นโทษคนนี้โทษไอ้นู่นโทษไอ้นี่โทษไม่เคยโทษตัวเองเลย ไม่เคยโทษตัวเองเลย คนอื่นปิดเป้ ถึงแกก็พูดว่าแกเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแต่ไม่ออกเลย ไม่ใช่เคยหาอาม ผมจำได้นะท่านนายกผมจำได้ว่าท่านนายก ตอนมาตอนแรกอะ แกบอกว่าแกมาเพื่อแก้ปัญหาแก้สถานการณ์เพื่อเป็นกรรมการมั่งอะไรมั่ง ตอนนี้บ้านเมืองเรามันไปไกลมากแล้วไปไกลมากเลย ข้อแวะมาที่พรรคประชาธิปัตย์คิด สถานการณ์บ้านเมืองขนาดนี้เดี๋ยวใจไม่ยกทีมกันออกจากพรรครวมรัฐบาลกันมา ยกทีมออกเลยนี่ ออกให้ในยกตู้ปลัดหลังปลอกที